สวัสดีค่ะคุณผู้ชม วันนี้ 7 Daily จะพาทุกท่านไปชมความสามารถของน้องๆ หนูๆ บุตรหลานพนักงานในเครือเจริญโภคภัณฑ์ ที่พวกเขาได้ใช้เวลาว่างในช่วงปิดเทอมให้เกิดประโยชน์ โดยการเข้าร่วมโครงการดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยภาคฤดูร้อน จัดโดยแผนกกิจกรรมพิเศษ สำนักประสานรัฐกิจ บริษัท ซีพี ออลล์ จำกัดมหาชน ปีนี้เขาจัดกันเป็นปีที่ 14 แล้วล่ะค่ะ โดยโครงการดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยภาคฤดูร้อนจัดขึ้นเพื่อส่งเสริมเผยแพร่ และอนุรักษ์ศิลปวัฒนธรรมไทย ด้านดนตรีและนาฏศิลป์ให้มีความใกล้ชิดกับเยาวชนไทยมากขึ้น จุดประกายให้เกิดความรัก และตระหนักในคุณค่าของศิลปวัฒนธรรม ให้คงอยู่กับสังคมไทยตลอดไป รวมไปถึงปลูกฝังความเป็นไทยให้แก่เยาวชน และนอกจากน้องๆจะได้เรียนรู้ในเรื่องของดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยแล้วนั้น น้องๆที่เข้าร่วมโครงการทุกคนยังจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับมารยาท การไหว้ การเดิน การนั่ง การฝึกสมาธิพัฒนาสติ รวมไปถึงการสวดมนต์ด้วยล่ะค่ะ
หนูชื่อน้องแพรค่ะ วันนี้หนู ได้เรียนเรื่องมารยาทไทย ได้เรียนเรื่องการไหว้ได้เรียนเรื่องรำไทยค่ะ ได้ดัดตัวค่ะ เรียนมาปีนี้ปีที่2แล้วค่ะ ชอบในการรำแล้วก็ชอบเพื่อนๆ ชอบคุณครูค่ะ
ชื่อเล่นชื่อน้องหมิงหมิงค่ะ ก็ดีใจนะคะที่ได้เรียนจะได้เรียนรู้เกี่ยวกับนาฏศิลป์เกี่ยวกับดนตรีก็คือหนูไม่ได้เรียนดนตรีหรอกค่ะ แต่ว่าได้ฟังเขาเล่นกันทุกวัน ถ้าใครไม่ได้เรียนก็มาเรียนด้วยนะคะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายนวิทย์สวัสดี ปีนี้มาเรียนปีที่ 6 แล้วครับ ที่ผ่านมาก็เรียนการไหว้และมารยาทไทย แล้วก็เรียนดนตรีไทยครับ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงเปมิกามาสุวรรณค่ะ ชื่อเล่นชื่อใบเตยค่ะ ก็ได้มาเรียนที่นี่เป็นปีที่3แล้วค่ะ ก็รู้สึกว่ามีความสุขค่ะ ที่ได้เรียนขิมค่ะ หนูเรียนขิมค่ะ แล้วก็เอาไปแบ่งปันให้กับเพื่อนที่โรงเรียนอยู่บ่อยๆอะค่ะ จนเพื่อนแบบเรียกหนูว่าครูแล้ว ก็อยากจะ ขอบคุณอาจารย์ทั้งหลายอะค่ะครูจี้ครูตีครูไม้อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ที่ได้สอนหนูมาแล้วหนูก็ได้เอาไปสอนเพื่อนต่อค่ะ ก็สัญญาค่ะว่าปีหน้าถ้ามีโอกาสนะคะ ก็จะได้มาเรียนที่นี่ค่ะ
สวัสดีครับผมชื่อเด็กชายภูมิใจครับวันนี้มาเรียนปีที่5ครับก็เรียนมารยาทไทย บาง วันก็ได้ดู เรื่องมารยาทไทยครับ
ถ้าเจอผู้ใหญ่ต้องว่ายังไงครับ
สวัสดีครับ ก็อยากใครที่ไม่มาเรียนก็ขอให้ปีหน้ามาเรียนด้วยนะคะขอบคุณครับ
และแน่นอนค่ะว่าการสอนเด็กที่อยู่ในวัยกำลังซุกซนถึง 65 คน โดยมีครูผู้สอนเพียง 3 ท่าน ย่อมมีการกระทำผิดกฎกันบ้าง เราไปดูกันค่ะว่าวิธีลงโทษของโครงการนี้มีวิธีลงโทษกันอย่างไร พร้อมแล้วไปติดตามชมกันเลยค่ะ
ใครไม่พร้อมเดี๋ยวนับใหม่ ใครไม่พร้อมเดี๋ยวนับใหม่
หลังจากน้องๆมีการพัฒนาทางด้านการเรียนแล้ว โครงการยังมีเวทีให้น้องๆได้แสดงความสามารถในงานสำคัญต่างๆ อย่างวันนี้ค่ะ น้องๆก็ได้มีโอกาสมาแสดงในงานเสริมคุณค่าความเป็นไทยให้สังคม ที่จัดบริเวณหน้าอาคาร CP Tower ติดถนนสีลม ย่านที่เต็มไปด้วยประชาชน และนักท่องเที่ยวชาวไทยและต่างชาติค่ะ
สวัสดีค่ะ หนูชื่อเด็กหญิงมนัสนันทันหะสายทองค่ะ วันนี้หนูจะมา รำเพลงชื่อว่าแผ่นดินทองค่ะ ขอให้ทุกคนเป็นกำลังใจให้หนูด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับ ผมชื่อเด็กชายชวินทร์ชื่อเล่นชื่อวินครับ วันนี้ผมมาแสดงระนาดครับ เพลงที่ผมจะมาแสดงระนาดวันนี้ก็จะมีเพลงพม่ากองยาวและลาบนขาวครับ ผมใช้เวลาในการฝึกซ้อมเพลงนี้นานมากครับ เป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับขอบคุณครับ
ส่งลูกมาเรียนถึงเป็นปีที่ 3 แล้วนะคะ หลังจากที่น้องได้เรียนน้องก็มีสมาธิขึ้นนะคะ ผล ดีของการมาเรียนนี้ก็คือน้องได้ใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ คุณครูที่นี่ก็ดูแลเอาใจใส่ดีค่ะ และไว้ใจได้นะคะ น้องมีระเบียบวินัยเพิ่มมากขึ้นค่ะ รบกวนก็ถ้าครั้งหน้าก็ผู้ปกครองส่งลูกมาเรียนได้นะคะ ขอบคุณค่ะ
ก็ขอขอบคุณโครงการนี้นะคะที่เปิดโอกาสให้เด็กๆนะคะ มีกิจกรรมร่วมกันนะคะ ก็ขอขอบคุณเครือเจริญโภคภัณฑ์นะคะ ที่ได้เปิดโอกาสให้เด็กนะคะมาใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์นะคะ ก็อยากจะให้มีโครงการนี้ต่อไปเรื่อยๆนะคะ แล้วก็ลูกของดิฉันนะคะ ก็เข้ามาเรียนทั้งหมด2คน ก็เข้าร่วมโครงการตลอดนะคะคนโตก็6ปีแล้วนะคะ คนที่2ก็มาแล้ว2ปีค่ะก็ปีนี้เข้าปีที่3นะคะ ค่ะ ก็ขอขอบคุณค่ะ
เรามาดูชุดเล็กพริกขี้หนูขอเสียงตบมือให้เด็กๆอีกครั้งหนึ่งครับ ขอเสียงตบมือในเพลงพม่ากองยาว
CPO หวังเป็นอย่างยิ่งว่า โครงการดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทยภาคฤดูร้อน จะสามารถปลูกฝังให้เยาวชนบุตรหลานพนักงาน ได้ตระหนักถึงคุณค่า และความสำคัญของศิลปะวัฒนธรรมด้านดนตรีไทยและนาฏศิลป์ไทย และสามารถที่จะช่วยกันสืบสานให้อยู่คู่กับสังคมไทยสืบไป แผนกสื่อสารภายใน สำนักประสานรัฐกิจ บริษัท CPO จำกัดมหาชน รายงาน และตลอดระยะเวลากว่า 13 ปีที่ผ่านมา โครงการได้รับความสนใจจากพนักงานที่ส่งบุตรหลานเข้าร่วมอย่างต่อเนื่อง โดยนับจากการเปิดโครงการครั้งแรก ย้อนกลับไปเมื่อปี 2545 มีผู้สนใจเข้าร่วมเพียง 8 คน จนถึงปัจจุบันมีผู้สนใจส่งใบสมัครเข้าร่วมโครงการกว่า 130 คน แต่สามารถรับสมัครได้เพียง 65 คนค่ะ โดยมีบุตรหลานเข้าร่วมโครงการ ทั้งในส่วนของบริษัท CPO จำกัดมหาชน บริษัทในกลุ่มธุรกิจการตลาด และเครือเจริญโภคภัณฑ์ค่ะ